เหมือนปอบเลยมึงเนี่ย จะจะขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห
อืม เป็นร้อนในด้วย
กูตัดพี่ตัดน้องกับมือแล้ว น่ากลัวมากเลยเนี่ย
ทำไมไม่เห็นอะไรเลย
ทารา เอาเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยมึงแต่งตัวให้ดีสิ มึงทำอะไรเนี่ยแก้ผ้าแก้ผ่อน
อะไรอะ
เอายังมึงใส่กลับตะเข็บกลับด้านแล้ว
ทำไมตูดมึงไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยว ทารา วิ่งไล่กันมาแบบนี้มันมันกระค่ำกลางคืนเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
อ้าวใส่ผิดแล้ว
ใครจะบอกได้บ้างเกิดเรื่องอะไรขึ้น มึงจะใส่ได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย อ่ะ กัดอือ กูเนี่ยเครียดจังเลย ฮะตอบที่ว่าใครจะบอกได้บ้างว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ใครจะพูดทารา
หนูหนูเอง
หนูรู้หนูพูดได้
หนูพูดได้หนูพูดได้หนูพูดเอง
ใครใครมันมันทำอะไรบอกมา
จันแรมพูดให้ดีนะจันแรมห้ามโกหกนะรู้หรือเปล่า
เป็นยังไงเรื่องเป็นยังไง
พูดเรื่องจริงแค่นั้นแหละฉันนอนอยู่ในห้องอยู่ดีๆพี่ธาราเขาเข้ามาหาฉันที่ห้องแล้วก็ปล้ำฉันมาเลย
เออคนจะหลับจะนอน ไปปั้มจันแรมในห้องเลยเหรอ ทารา
จันแรม
นี่น้องสาวเรานะ
ใครปั้ม พูดดีๆ
ตายแล้ว
ก็พี่ปั้มหนูอ่ะ
มึงเสียหายตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
ตายเลย
โอ้ตายหมดกันน้อง
หมดเลยแหละ
น้องคนเดียวด้วย
ฟังก่อนใจเย็นก่อนสักกลิน
ทำได้ จะฟังได้ยังไงเหรอฮะ
อย่าฟังความข้างเดียว เพื่อนเธอจะได้รู้ความจริง
โอ้ จริงหรือเปล่าลูก
ความจริงแล้วนะทาทานอนอยู่ในห้องอยู่กับยอดรักและก็เพื่อนสายันคนที่มาขึ้นหาน่ะก็คือน้องสาวของเพื่อนจันแรมต่างหาก ทำไมเพื่อนไม่คิดดูล่ะถ้าหากว่าทาดาเป็นคนปั้มจันแรมและจะวิ่งนำหน้ามาได้ยังไงล่ะฮะเราคิดดูนะเพื่อน
เออ
มีพยานด้วย
เมื่อกี้มันวิ่งนำมานี่เราตามเข้ามานี่
เออ
เฮ้ย
เออ
แต่ไม่เป็นไรผู้ชายมันอาจจะแก้ตัวจะวิ่งวนไปวนมาก็ได้
วิ่ง ใช่ใช่วิ่งแต่ขึ้นมาใช่
ใช่ไหม แก้ตัว ถ้าเกิดพูดแบบต้องมีพยานมีคนรู้เห็นหรือเปล่าฮะ
มีสิเพื่อนและมีพยาน
ใคร
นั่นสิ
ยอดรักกับสายัน
อ๋อได้ได้ได้รอก่อนรอก่อน
ยอดรักอีกคนหนึ่งสายัน เออเออ หน้าหายไปไหนเนี่ย
ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหตาเหลืองเลยมึง จะมึงจะตอบกูได้ไหมเนี่ยเฮ้ย ไม่เอาไม่ถามมึงแล้วเฮ้ย โอ้โหดูคนมึงสิ กูถามมึงก็ได้ โอ้สภาพมึงก็ไม่น่าถามอ่ะ ปิดหน้าดูเลยโหเอาละเอาละ แต่ก็อาจจะดีกว่าไอ้นั่นหน่อยมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่โอ้ทำไมบิดหนีบจังเลยล่ะ เฮ้ยไม่ใช่ไป โอ้โหนี่เอ้า อะไร เลยมานี้มานี้ คือว่าสงสัยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็มันวิ่งไล่กันมาเนี่ยเขาบอกว่าคนนี้ปั้มคนนี้คนนี้ปั้มคนนี้งงไปหมดแล้ว
เชื่อไม่ได้แล้วพี่
นะ เราเห็นว่าใครปั้มใครมาบอกหน่อย บอกตั้งแต่เริ่มต้นยันวิ่งมาถึงนี่เลย
ได้สิ
เอาได้ได้สิก็ตอบสิก็เล่ามาเลย
จะเล่าไง
เออ มันเป็นมายังไง
จะแล้ว
ก็คือแบบว่างี้ใช่ป่ะ
ไม่เป็นไรเนี่ย
จะยืนบิดทำไมเล่า ก็เล่ามายืนแบบปกติเนี่ย
เสื้อไม่แห้งแล้วก็เลยยืนบิดอะ
อยากแห้งไหมล่ะ
อะไร
จะถีบไปนู่นเลยล่ะ อะไรของมึงเนี่ยกูให้มึงเล่าเรื่องมันเป็นยังไง
ใจร้าย
เอางี้นะเราคุยกันแบบเพื่อนเลยถ้าเกิดรู้เห็นนะใครปั้มใครบอกมา
ก็เรากำลังคิดเล่าอยู่ไงบิ๊ก
อ่ะเล่ามาเล่ามารู้หมดเลยนะ
เฮ้ยรู้ดิ
เห็นกับตาเลย
เฮ้ยรู้ดิ
อ่ะ
ไม่เหมือนตอแหลยังไงไม่รู้
อืม
เออเล่าไป
ก็เราก็เรากำลังหลับจริงอยู่ใช่ปะล่ะ
หลับจริงเลย
หลับจริงเลยอะ
ไม่ได้หลับหลอกใช่ไหม
ไม่ได้หลับหลอกเลยแบบว่าหลับ
หลับจริง
สามวิอะ
โอ้
สามวิเราก็ฝันเลยอะ
เฮ้ยฝันเลยอ่ะ
เป็นบ้าจริงเลยอะ ไม่เคยเป็นแสดงว่าง่วงจัดอะ
เออ
แล้วก็หลับหลับอยู่ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยนะก็แบบว่ามีผู้หญิงเว้ยเงาตะคุ่มเว้ยมันก็ตะคุ่มหมาใช่ป่ะแล้วเนี้ยมามามาขึ้นหาทาราเว้ย
เออ
เราเห็นบิ๊กเราเห็น
นี่มึงเป็นใครเนี่ย มีองค์ปะเนี่ย
นี่ตกลงแล้วใช่ใช่ไหมเนี่ย
เออมึงพูดธรรมดาก็ได้เอาเห็นทารามาในห้องไอ้ใครมา
คนนี้ผู้หญิงคนนี้
จันแรมนี่นะ
ใช่
มาทำไมอ่ะ
มาปัทาราไง
มาหาทาราแล้วทำอะไรกัน
ปั๊บ
แต่แต่แรมปั้มทารามา จริงไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่แรมปั้มทารามา
เห็นไหมเพื่อนบอกแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยว
เออ
จันแดมเป็นคนไล่ปั้มมา
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เขาไล่ปั้มกันมาใช่ไหม
ตามเลย
เออ
แล้วใครปั้มมึงมา ใคร
ก็ไม่รู้สินะ
เดี๋ยวมาเคลียร์ด้วย
มึงอะของปลอม เดี๋ยวเจอเจ๊ส้มเมียกูแล้วจะหนาว
นั่นไง
โอเคค่ะ
น้องกูนั่งอยู่ข้างหน้าด้วยน้องส้มอ่ะ
เอาเอาเมียมาล้อเล่นซะแล้ว
อ่ะไม่ได้เราใกล้บวชแล้ว
เฮ้ย
ใคร ใคร
ขอโทษเพื่อน
ไอ้แชมป์บวชเหรอ
ส้มบวช
นี่
บ้า
อะไรอ่ะพี่อ่ะพี่ฟังมันได้
พยานเขารู้เห็นว่าเราเนี่ยไล่ปั้มเขามา
ใครใครบอกใครเป็นใครเป็นพยาน
นี่ไงพยาน
ใช่
เออใจเย็นใจเย็น
ก็เห็นน่ะเต็มอ่ะเต็มอ่ะเห็นเต็มหมด
เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย
ทำไมมึงซุ่มซ่ามจังวะ โง่ที่สุดเลย
โดนเจ๊ส้มถีบ
เอ๊ะ
เฮ้ย
นี่ไงเจ้าที่ชื่อส้มพอดี โดนถีบซะเลย
นี่เขาเห็นเลยเขาบอกเราไล่ปั้มทารามา
เออ
ถูกไหม
ใช่เราบอกไม่ใช่เดี๋ยวตบล้างน้ำเลย
เออ
โอ้ยตบสะอาดด้วย
ดีนะตบแบบสะอาดด้วยตบแล้วล้างด้วย
พูดมาซิว่าจริงไม่จริง ฮะไล่ปั้มเขามาจริงไหม จริงเปล่า
จริง
อายเขาไหมเนี่ย
ก็ไม่อายหรอกไม่อยากมีผัวแล้วว่า
ผู้หญิงเนี่ย ขอโทษนะเพื่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
เข้าใจผิดไปหน่อย
บอกกับจันแรมว่าอย่าไปทำกับใคร
อะไรอะไร
เฮ้ยดูเบลดิ
ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย เอออยู่ก่อนนี่อยู่ไม่ได้แล้วเข้าเมืองหลวงดีกว่าไปเก็บเสื้อผ้าไป
ได้แล้วเพื่อนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรอก่อนไปแล้วนะจันแรมอย่าทำนิสัยแบบนี้อีกอายุ
ไปรอหน้าบ้านเออ
มีโอกาสกลับมา
ปูนนี้แล้ว
ขอโทษนะเพื่อนนะ
หาบ้างนะรู้หรือเปล่า
ส่วนเราอยู่บ้านรอพี่เดี๋ยวกลับมาไปส่งเพื่อนก่อน
รู้แล้วไม่ต้องพูดมากรำคาญไปแล้วไป
อย่าทำแบบนี้กับใครนะ เออเฮ้ยเข้าเมืองเฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มึงหลุดอีกแล้วไปนี่ไปนี่นี่ ถามอะไรหน่อย
ว่า
เป็นผัวเมียเหรอ
ใครบอก
มึงผู้ชายนะ
ก็ผู้ชายไง
ก็ใช่สิเราเป็นผู้ชายจะเป็นผมอีกได้ไง
มึงสตอมากเลยนะมึงรู้ตัวป่ะมึงโคตรสตอเลยอ่ะนี่ จะเข้าเมืองหลวงเป็นทหารแล้วต้องต้องทำให้เข้มแข็งหน่อย
ได้ดิ
ได้เปล่าทำแบบนี้นะ
ได้ครับ
เป็นผู้ชายครับอย่างนี้เลย
เป็นผู้ชายครับ
เออผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายแน่นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอ้าวถ้าเป็นผู้ชายแค่อย่างนั้น ตามเกเข้าเมืองเลย
โอ้โห
เร็วๆเลย
ก็เขาแล้วท่านผู้ชมที่เคารพ
ผู้ชายก็ไม่บอก
เหตุการณ์ทางด้านนี้เราขอพักไปก่อนครับจะพาพี่น้องมาพบเหตุการณ์